สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแชร์นะครับผมจากที่ได้ใช้ เเฮนด์อันทิเกรต นะครับผมของจักรยานเสือภูเขานะครับผมวันนี้ก็อยู่ในสวนนะครับก็ขอถ่ายให้ชมกันตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าวันแรกที่ผมได้ซื้อเจ้าตัวนี้มานะครับ เเฮนด์อันทิเกรต ตัวนี้มานะครับก่อนที่จะใส่เนี่ยนะผมอะ ลังเลมากๆเลยนะเป็นการซื้อของที่นานถึงนานมากที่สุดนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะเราไม่ชินตากับแฮนด์แบบนี้นะครับมองแรกๆเนี่ยมันไม่สวยเลยนะครับในมุมมองของผมนะดูสิทุกคนเห็นไหม มันไม่ได้มีความสวยเลยนะผมมองที่แรกอะแล้วหัวแบนอย่างเงี้ยเนาะเออคือส่วนมากเราจะชินตากับแฮนด์ที่แบบเป็น stem แล้วก็มีแฮนด์ยื่นออกมาเนาะแล้วก็บวกลบอะไรพวกเนี้ยมันจะทำให้แลดูสวยใช่ไหมครับแต่มาเจอแฮนด์ตัวนี้ปุ๊บอืมมันยังไงเนาะแต่เจ้าของร้านเนี่ยนะครับผมเขาก็บอกเราว่าในการช่วงจับเนี่ยนะครับสองข้างเนี่ยนะคือมือเรามันไม่ได้สุดเหมือนอย่างนี้มันก็จะแบบมีโค้งๆมานิดนึงนะมันไม่ได้ตรงมันก็จะโค้งมานิดนึงนะครับเขาก็ยกตัวอย่างให้ผมฟังนะอ่ะผมก็บอกว่า อ่ะเอาก็ได้เพิ่มเงินอีกมาเพิ่มเงินขึ้นมาอีกเนาะจากไอ้พวกนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับบวกขึ้นมาอีกห้าร้อยก็เป็น สองพันสามร้อย บาทนะครับแล้วถามว่าในการขี่เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับเออการขี่เนี่ยรู้สึกว่าขี่ดีขึ้นเยอะนะครับผมรู้สึกว่าไอ้ช่วงตรงเนี้ยที่มันหุบเข้าไปอีกนิดนึงเนี่ยนะครับเออมันขี่ดีมากๆเลยนะครับแล้วผมจะบอกว่าแฮนด์ตัวนี้นะครับผมสามารถติดกับไอ้ตัวนี้ได้นะเป็นแบบ ใส่ GoPro หรือว่าใส่ขาตั้งกล้องอะไรพวกนี้ได้นะครับผมแล้วก็ใช้โทรศัพท์แบบเน็ตแบบว่ายังไงเราอยากจะถ่ายรูปหรือจะถ่ายวิดีโอสามารถใช้ได้นะครับแต่ต้องซื้อตัวนี้แยกนะแต่ก็จะมีน็อต มีน็อตตรงนี้นะครับสองตัวนะไว้ให้เราล็อกกับขาตัวนี้ เนาะ โดยรวมถามว่าผมชอบไหมผมก็ เออชอบนะเออเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกอย่างหนึ่งคือตอนไปปั่นออกงานเนี่ยนะทุกคน ใช่ไหมผมถ่ายรูปรถคันนี้ลงไปเนี่ยเขาบอกว่ารถผมอะสวยสวยเลยนะ เนี่ยผมก็จะถ่ายออกไปเนี่ยก็อยู่ประมาณเนี้ย เออเขาบอกว่าเอ้ยมันถ่ายออกมามันแลดูสวยเนาะ คันนี้เนี่ยเนาะคือผมก็วนไปอะวนไปวนมาอ่ะสวยก็สวยเพราะคนอื่นมองสวยแล้วก็ต้องสวยแล้วแหละเพราะว่าเราเสียเงินไปแล้วนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ stem ตัวนี้นะครับก็จะหักลบลงมานิดนึงนะครับประมาณอ่าสิบเจ็ดองศานะครับผมความยาวก็อยู่ประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบ มิลนะครับผมประมาณนี้ นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม เอ่อ ของผมนี้ก็ใช้ตัวนี้เลยนะครับนี่ ถามว่ามัน ซับแรงกระแทกดีไหมนะครับ เป็นคาร์บอนไฟเบอร์เนาะ ก็ดีขึ้นมานิดนึง นะครับ แต่ว่าคาร์บอนไฟเบอร์ทางร้านก็ได้แจ้งผมมาว่าอ่ามันก็จะ หักเลยนะครับ ไม่มีการยืดหยุ่นเหมือนอลูเนาะแต่การใช้งานได้ยาวๆนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้โอ้ยใช้งานอะไร หักโหมหนักอะไรขนาดนั้น นะฮะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ โดยรวมชอบครับ โดยรวมชอบก็ไม่กี้นะครับผมแรกๆก็ไม่ชินตานะครับ แต่ ใช้ไปใช้มามันก็เออเดี๋ยวมันก็ชินตาละอืมนั่นแหละนะครับ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง นะครับผม